ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAWAN RCN ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวอนิเมะทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในช่วงการประกาศข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ อนิเมะที่จะมาในเดือนพฤษภาคมนะครับ My Hero Academia ซีซั่นที่ เจ็ด นะครับ ซีซั่นนี้จะมีการเปิดตัวฮีโร่ใหม่ที่จะมาจากอเมริกานะครับ มีการยืนยันการกำหนดฉายออกมาแล้วนะครับ จะมีกำหนดเริ่มฉายเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะครับ และรอติดตามรับชมพร้อมกันวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เพื่อนคนไหนที่เพิ่งจะเริ่มดูอนิเมะนะครับ ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ My Hero Academia นะครับ ตอนนี้มีให้รับชมทั้งหมด หก ซีซั่นแล้วนะครับ แล้วก็มี The Movie อีกนะครับ และซีซั่นที่ เจ็ด ก็กำลังจะมาในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ เมื่อคนไหนที่ชอบอนิเมะแนวฮีโร่แอคชั่นไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยนะครับ Hero Academia ซีซั่นที่ เจ็ด นะครับ ผมว่าน่าจะดูเดือดและมันยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการเปิดเผยโฉมหน้าฮีโร่และตัววายร้ายที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหลายตัวเลยนะครับ ซีซั่นนี้ความร้อนแรงในการต่อสู้น่าจะจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ